สวัสดีค่ะ หมอจริงเจ้าของเพจหมอจริงเข้าใจวัยรุ่นนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ YouTube Channel หมอจริงเข้าใจวัยรุ่น Dr. Jing นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หมอจริงเจ้าของเพจหมอจริงเข้าใจวัยรุ่นนะคะ
ใน YouTube Channel นี้ก็จะเป็นรวบรวมวิดีโอต่างๆ ที่หมอเคยทั้งตอบคำถามน้องๆเอาไว้ ตอบคำถามคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเอาไว้ หรือมีเรื่องแรงบันดาลใจอะไรที่อยากจะแบ่งปัน แล้วก็รวบรวมไลฟ์จาก Facebook เข้ามาอยู่ใน YouTube Channel นี้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของแรงบันดาลใจในวัยเรียน แล้วก็ในเรื่องของความรักวิธีจัดการกับความรักนะคะ วิธีการหาตัวเองให้เจอ วิธีการอ่านหนังสือ วิธีการพูดคุยกับพ่อแม่ ในส่วนของพ่อแม่เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการดูแลลูกวัยรุ่นเรื่องต่างๆเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองฝ่ายดีขึ้นนะคะ อยากจะฝาก channel นี้ไว้ในอ้อมใจทุกคนนะคะ ถ้ามีอะไรสามารถส่งคำถามไว้ในคอมเมนต์หรือว่าจะส่งคำถามไปที่แฟนเพจ Facebook หมอจริงเข้าใจวัยรุ่นด้วยก็ได้นะคะ สำหรับหมอเป็นใครแล้วก็ทำไมถึงมาทำตรงนี้เนี่ยคือต้องบอกก่อนว่า หมอเนี่ยเรียนจบแพทย์จุฬารุ่นที่ 64 นะคะ แล้วก็ตอนนี้กำลังจะไปศึกษาต่อวิชาจิตเวชเด็กที่ University of Hawaii ค่ะ เนื่องจากว่าหมอผ่านวัยรุ่นมาก่อน หมอก็จะรู้ว่าในวัยรุ่นเนี่ยเรามีปัญหาอะไร เรามีความสงสัยเรื่องชีวิต เรามีความสงสัยเรื่องการเรียน เรามีความสงสัยเรื่องความรัก แถมยังเป็นวัยที่ใครๆบอกว่ามีปัญหาตลอดเวลานะคะ แต่หมอคิดว่าถ้าปัญหาไม่มาปัญญาไม่เกิดนี่ ทุกสิ่งในชีวิตเราสามารถเรียนรู้จากมันได้นะคะ หมอสรุปข้อคิดไว้ในหนังสือสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าวัยรุ่นนะคะ สามารถไปติดตามกันได้นะคะ ส่วนใน YouTube Channel นี้ก็จะพยายามอัปโหลดทุกอาทิตย์นะคะจะโดยที่จะอัปโหลดทุกๆวันเสาร์คลิปวิดีโอใหม่จะมาทุกวันเสาร์นะคะ หมอมีทั้ง Instagram Twitter นะคะ แอดเข้าไปเลย DRJING Teenager ค่ะ แล้วก็จะเจอหมอในนั้นนะคะ นอกจากนี้หมอยังมีคอร์สออนไลน์นะคะ โดยจะ มีในหัวข้อเรื่องต่างๆ คอร์สแรกก็คือหาตัวเองอย่างไรในวัยรุ่นนะคะ แล้วก็คอร์สต่อไปจะเป็นเรื่องเรียนอย่างไรให้ได้ A นะคะ สามารถเข้าไปดูได้ที่ www.akbaacademy.com นะคะ แล้วก็เข้าไปเลือกเรียนหัวข้อต่างๆ ได้ หมอจะจัดงาน meeting สำหรับน้องๆที่เรียนคอร์สปีละครั้งนะคะ plan จะกลับมาที่อเมริกาปีละครั้ง ขอบคุณผู้ฟังแล้วก็ผู้ชมทุกคนที่เข้ามาดู หวังว่าคลิปใน channel นี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนไม่มากก็น้อย อย่าลืม anyone can be anything วัยรุ่นทุกคนสามารถมีความสุขและประสบความสำเร็จได้ หากได้รับแรงบันดาลใจและคำแนะนำที่เหมาะสมสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย